โอ้โห
โอ้ย
นี่แหละครับคือการการันตีคุณภาพนะแม้ว่าจะฝีมือขั้นเทพกันทุกคนแต่
ครับ ครับ
อ่า
เรื่องการซ้อมก็ยังไม่ทิ้งและสำคัญมาก
คือเขาก็ยังมีเรื่องของการแบบเก็บรายละเอียดสิ่งที่เขาอาจจะพลาดไป
อืม อืม
นะในการเล่นในในในแต่ละครั้ง
คือถ้าให้พูดตรงๆเนี่ย
ครับ
ครับผม
เราไปยืนดูเนี่ย
ฮะ
เราไม่เห็นหรอกไอ้สิ่งเหล่านั้นน่ะพูด
ครับผม
ครับ
ตรงท่านในมุมของเราเป็นคนดูอย่างผมอย่างเงี้ยว่าตรงไหน
เอาเวลาที่ไปดูเขาเล่นสดแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ว่าตรงไหนที่ที่เขาคิดว่า
ฮะ
dynamic มันยังไม่ได้ตรงไหนที่มันยังขาดไปอะไรอย่างเงี้ยเราดูอย่างเงี้ยเราไม่รู้หรอก
ครับอ่า อ่า คือเราก็สนุกแล้ว
ครับ
ใช่
อาจจะไม่ได้สังเกตด้วย
อืมแต่เขาก็ยังเติมอยู่ทุกวันให้เพลง
ครับ
ครับ
มันสมบูรณ์ที่สุดในการโชว์ออกมานั่นเอง
ใช่ครับเพราะเห็นได้ยินว่าเขามีมีตัวอัด
โอ้โห
อืม
ครับ
เพื่อที่จะเอากลับไปฟังอีกทีหนึ่งว่า
อืม
เขามีอะไรที่อยากจะต้องแก้มั้งในในการเล่นคราวหน้า
อืม โอ้โห
ซึ่งผมว่ามันเป็นการพัฒนาตัวเองไปด้วยใช่
คืออย่างอุปกรณ์ที่เห็นเมื่อกี้เนี่ยก็คือมัน มันไม่ได้เป็นแบบว่าเหมือนสตูดิโอจริงจังเหมือนแบบเขาแค่มานัดคิวกันให้ตรงกันจริงๆ
ครับผม อืม
อืม
กลองก็ใช้กลองไฟฟ้า
ครับ
อืม
และที่ผมดูเมื่อกี้แล้วผมชอบมากเลยคือพี่เจ๋ง
อ่ะฮะ
มีปากมีเสียงด้วย
มีปากมีเสียงด้วยครับ
ครับ
ทั้งๆที่เป็นอ่าเขาเรียกสมาชิกใหม่แต่ว่าพอถึงจุดที่อยากให้ได้กลองแบบนี้แบบนั้นแบบนี้เขาก็กล้าพูด
อ่า ครับ
อืม
เลยทำให้แบบว่า วงเป็นวงจริง
ใช่
ครับ
นะแล้วก็ Big Ass ครับก็เท่าที่ผมไปดูคิวเขาเนี่ย
ๆครับ
มีทุกวัน
ครับ
ฮะ
แล้วก็ทั่วประเทศ
ครับผม
นะฮะเรียกว่าคือตอนนี้
ทัวร์ใช่ไหม
Big Ass ปล่อยกู้สบายมากเลย
เฮ้ย
เพราะว่าเดี๋ยวก็
พี่ครับ
เดี๋ยวก็บินไปเก็บดอกที่นู่น
มีรายได้เยอะ
ครับ
เก็บดอกที่นี่นะก็เรียกว่าแล้วก็เขาก็แม้จะมีคิวทุกวัน
เออ
ครับ
เขาก็ต้องซ้อมกันทุกวันอีกต่างหาก
ครับ แสดงว่ามีความรับผิดชอบมาก
โอ้โหของเขาดีจริงๆครับนะฮะนี่
ครับผม
ครับ
ก็เป็น Daily Report ครับนี่ Follow me กับ
ครับ
ครับ
พี่ๆ Big Ass นั้นหนึ่งวันกับบ้านพี่ออฟนั่นเองครับแล้วก็ตอนนี้มาเข้าสู่อีกหนึ่งช่วงครับที่ตอนนี้พี่ๆ Big Ass เขาก็มีโปรเจกต์
ครับ
นะฮะกับ Live at G ของเราแล้ววันพรุ่งนี้จะซัดกัน
ใช่
ครับ
แล้ว
ครับ
นะฮะ Big Ass Live Studio Session นั่นเองนะ
วันพรุ่งนี้
ครับผม
เออมาโชว์กันสดๆแล้วเขาบอกว่าจะโชว์แบบ
นะฮะ
non-stop เลยอ่ะคือแบบว่าซัดเพลงแบบเยอะมากอ่ะ
อืม
อืม
แทบที่ว่าใครเข้ามาดูนี่คุ้มสุดๆเลยเดียว
คือเป็นคอนเสิร์ตย่อมๆเลย
ครับผม
ถูกต้องนะฮะแล้วก็ตอนนี้เราก็จะได้คุณผู้ชมผู้โชคดีเนี่ยประมาณสองร้อยท่าน
ครับ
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 นะฮะประมาณหนึ่งเรียบร้อยแล้วนะฮะผ่านช่องทางต่างๆแล้วก็นี่เป็นอีกหนึ่งช่องทางครับที่
ฮะ
ครับผม
ให้คุณผู้ชมเนี่ยส่งคลิปกันเข้ามานะฮะเพื่อที่จะได้ถูกเลือกมาเข้ามาดูกันสดๆนั่นเอง
ใช่ครับ
ครับ
กับสนามปล่อยของนั่นเอง
ครับผม
แน่วันนี้มีวงที่มีชื่อว่า
นะครับ
Fakeless Voice นั่นเองครับ
ครับ cover เพลงดนตรีเพื่อชีวิต
นะฮะก็ โจทย์ของเราก็คือเพลงดนตรีเพื่อชีวิต
ครับ ชื่อคุ้นๆนะฮะ
ครับ
ชื่อนี้
รู้จักเหรอฮะ
เปล่าครับ เหมือนเป็นชื่อในเกมอะไรทุกอย่าง
อ๋อครับผม
อ๋อ
คุณตรงนี้นะไปดูแล้วกันนะฮะ
ครับ ผม
ครับ
Fakeless Voice ครับฝีมือเขาจะเป็นยังไงฮะ